ชนเหมือนเหมือนกัน หลังจากได้รบพุ่งกับนักการเมืองมาครึ่งชีวิตของผม ครึ่งชีวิตของคนอายุหกสิบก็ไม่น้อย สามสิบปีที่ผ่านมา พบสัจธรรมข้อหนึ่งก็คือ นักการเมืองไม่ว่ากลุ่มไหนกลุ่มไหนแท้จริง ก็คือโจรเหมือนเหมือนกัน ไม่ว่ากลุ่มไหนเมื่อมีโอกาสขึ้นมามีอำนาจก็ปล้นประชาชนเหมือนเหมือนกัน ในฐานะในฐานะนักวิชาการได้ต่อสู้กันมันมาสามสิบปี ขอบอกได้ว่านักการเมืองก็คือโจร ส่วนพรรคการเมืองก็คือซ่องโจร นักการเมืองต่างพรรคแท้จริงก็คือโจรต่างซ่องเท่านั้นเอง ทำไมผมถึงบอกอย่างนั้น เพราะว่าพอขึ้นมามีอำนาจก็ปล้นเราอยู่เสมอ ปล้นน้ำมันดิบซึ่งเรามีมหาศาลมูลค่า เป็นสิบสิบล้านล้านบาท ปล้นก๊าซธรรมชาติ จากเราไป ซึ่งมีมูลค่าสิบสิบล้านบาท ปล้นโปแตชที่อีสานจากแอ่งโคราชและแอ่งสกลนคร มูลค่าหลายสิบล้านล้านบาทจากเราไป เดี๋ยวผมจะกลับมาที่ประเด็นนี้ แต่ตอนนี้เรื่องร้อนก็คือ มันยังไม่หนำใจ วันนี้กำลังจะมาปล้นเราอีก สองจุดสอง ล้านล้านบาท มันกำลังเอาพรบ กู้เงิน สองจุดสอง ล้านล้านบาทเข้าสภา เพื่อที่จะบอกว่าจะมาสร้างถนน สร้างรางรถไฟ สร้างทางคมนาคม เรื่องพวกนี้ แท้จริงแล้ว มันเป็นเรื่องที่สามารถทำได้ โดยผ่านงบประมาณแผ่นดินตามปกติ ทำไมแม่งถึงไม่เอาผ่านงบประมาณแผ่นดินตามปกติ ทำไมถึงต้องออกเป็นพรบพิเศษ เพราะว่าแม่งต้องการจะแดกหัวคิว เพราะว่า ถ้าเป็นพรบงบประมาณปกติ มันจะต้องลากยาวไปถึงเกือบถึงเดือนกันยายน เดือนกันก่อนจะถึงกันยายน อะไรก็เกิดขึ้นได้ ไอ้ที่ตั้งใจจะแดก สองจุดสอง ล้านล้านบาท อาจจะชวดก็ได้ เพราะฉะนั้น ขอชัวร์ๆไว้ก่อน รีบฟันตอนที่ยังมีโอกาส ที่ไม่ต้องการไปผ่านพรบงบประมาณปกติ เพราะว่าถ้าเข้าไปสู่งบประมาณปกติ มันจะมีหน่วยงานอื่นเข้ามาดูแล จะต้องผ่านสายตา ของสภาพัฒน์หรือชื่อเต็มๆสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ จะต้องผ่านสายตาของข้าราชการ ใน สำนักงบประมาณอีกจำนวนมหาศาล จะต้องไปผ่านกระทรวงคมนาคมไปผ่านเจ้าหน้าที่ไปผ่านที่กระทรวงการคลังและอะไรต่อมีอะไร เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะแดกจะลำบากมากและนี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมต้องผ่านเป็นพรบพิเศษ พ่อแม่พี่น้องลองนึกดู สองจุดสอง ล้านล้านบาท สิบเปอร์เซ็นต์ ของสองล้านล้านบาทก็คือ สองแสนล้านบาท ถ้ามันฟาด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็คือ สี่แสนล้านบาท แต่วันนี้คนเขาบอกว่าไม่มีทาง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้ราคาตลาดของการคอร์รัปชันคือ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แปลว่าได้อีก หกแสนล้าน ถ้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ แปดแสนล้าน ถ้า แปดแสนล้าน แม่งเอาไปเสร็จ คนที่รวยที่สุดในโลกแม่งจะไม่ใช่บิลเกตส์และวอร์เรนบัฟเฟตต์อีกต่อไป แต่จะไปเป็นคนไทยนามสกุลชินวัตรหรือไม่ก็ดามาพงศ์ ทำไมมันถึงต้องผ่านเป็นพรบพิเศษเพราะว่ามีคนตรวจตาเพราะฉะนั้นการแดกหัวคิวทำได้ง่ายกว่ามาก นี่แหละครับคือสาเหตุ และทำไมต้องรีบทำเพราะว่าถึงเดือนกันยาไม่แน่ใจวันนี้เลยต้องใช้วิธีแดกด่วนหกแสนล้าน นี่แหละครับคือที่มา ที่มันโหดร้ายกว่านั้นก็คือ แม่งทิ้งหนี้ให้พวกเรา ทั้งที่เยาวราชที่สำเพ็งและที่ต่างๆ เด็กที่ยังไม่เกิด รวมเบ็ดเสร็จหกสิบห้าล้านคน หกสิบห้าล้านคนจะต้องไปตามใช้หนี้แม่งอีกห้าสิบปี พวกเราที่นั่งอยู่นี้ตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายแม่งยังใช้หนี้ไม่หมดเลย แต่พวกชินวัตรและดามาพงษ์ แม่งสวาปามเสวยสุขกันไปเรียบร้อยแล้ว อาจจะตาย กายไปเกิดเป็นเปรตหรืออสุรกายที่ภพไหนภูมิไหนก็ไม่รู้ นี่แหละครับคือความทุเรศ ท่านทราบไหมครับว่า สองจุดสอง ล้านล้านมันใหญ่แค่ไหน วันนี้ ขนาดเศรษฐกิจของประเทศไทย อยู่ที่สิบล้านล้าน ที่เขาเรียกว่า จี ดี พี สิบล้านล้านหมายความว่ายังไง หมายความว่าพ่อแม่พี่น้องที่ยืนอยู่ที่นี่ ที่ขับตุ๊กตุ๊กอยู่ที่ขี่มอเตอร์ไซค์พวกเราหกสิบห้าล้านคนทำงานกันสามร้อยหกสิบห้าวัน จะได้เงิน สิบล้านล้านบาท แมงฟาดทีเดียวเท่ากับหนึ่งส่วนสี่ของที่พวกคนหกสิบห้าล้านคนทำงานกันหนึ่งปี ชั่วไหมชั่ว เพราะฉะนั้น นี่คือความโหดร้าย ที่โหดร้ายยิ่งกว่านั้นพ่อแม่พี่น้อง แท้จริงแล้ว แม่งไม่จำเป็นต้องกู้เงินแม้แต่บาทเดียว ไม่จำเป็นต้องกู้เงินเลย เพราะว่า แค่คุยกับรัฐบาลจีน ตอนนี้ ถ้าให้สัมปทานเขา เขาก็มาสร้างให้หมด สองจุดสอง ล้านล้าน เราไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียว ฟรีหมด แต่ทำไมมันไม่เอาไม่เอารัฐบาลจีน มาทำแทน เราไม่ต้องเสียเงินทั้งบาท ทำไมรัฐบาลยิ่งลักษณ์ทักษิณแม่งไม่ให้สัมปทานกับประเทศจีน เพราะไม่ได้แดกหัวคิว นี่แหละเราจะต้องเป็นหนี้ สองจุดสอง ล้านล้าน เพราะแม่งอยากแดกหัวคิวหกแสนล้าน นี่แหละคือเหตุผล เพราะว่า ถ้าสมมุติรัฐบาลจีนรับเอาสัมปทานไป สัญญานี้ก็จะกลายเป็นสัญญาระหว่างรัฐบาลกับรัฐบาล จะเป็นสัญญาที่ทางธุรกิจเราเรียกว่า จี ทู จี รัฐบาลต่อรัฐบาลแม่งจะแดกยังไง เพราะว่ารัฐบาลจีนเขาก็คงไม่ให้แม่งแดก มีหนำซ้ำ เงิน สองจุดสอง ล้านล้าน ที่จะเป็นหนี้และเป็นมรดกตกทอดให้กับลูกหลานของเราอีกห้าสิบปี อาจจะอันตรธานหายไปในเวลาไม่กี่วัน ผมหมายความว่ายังไง หมายความว่า วันนี้ ทักษิณและยิ่งลักษณ์ ก็ไปเชื้อเชิญฝรั่งมังค่ามา ชวนอเมริกันให้เข้ามาที่อู่ตะเภา เพราะว่าอะไร เพราะว่าอยากจะใช้ทหารอเมริกันเป็นอำนาจต่อรองกับฝ่ายตรงข้าม ก็เอาหยิบยื่นอู่ตะเภาไปให้ อเมริกันชอบใจไหม อเมริกันชอบใจ เพราะนี่คือยุทธศาสตร์หลัก ยุทธศาสตร์สนามบินใหญ่สามแห่งของโลกที่จะมีความสำคัญทางยุทธศาสตร์กับอเมริกา สนามบินที่หนึ่งอยู่ที่นอร์ทแคโรไลนา เพราะฉะนั้นถ้ามีปัญหาที่แคนาดา อเมริกากลาง หรืออเมริกาใต้ เครื่องบินก็จะบินปุ๊บออกจากนอร์ทแคโรไลนา แต่ถ้าเมื่อไหร่ มีปัญหาในยุโรปหรือตะวันออกกลาง บินออกจากนอร์ทแคโรไลนาเสียเวลามาก ก็จะมาใช้สนามบินที่สอง อยู่ที่เมืองวิสบาเดนในเยอรมนี ถ้ามีปัญหาที่ยุโรป มีปัญหาที่ตะวันออกกลาง มีปัญหาที่ซีเรีย หรือมีปัญหาที่อิรักหรืออิหร่าน ก็เอาเครื่องบินพรึบออกจากสนามบินวิสบาเดนในเยอรมัน ส่วนสนามบินที่สาม ที่อเมริกันอยากได้เหลือเกิน ก็คือสนามบินอู่ตะเภา เพราะว่า อู่ตะเภาสามารถครอบคลุม ทางเอเชีย ถ้ามีปัญหาที่เกาหลีเหนือ มีปัญหาที่เกาหลีใต้ มีปัญหาที่ญี่ปุ่น มีปัญหาที่ฟิลิปปินส์ หรือมีปัญหาที่ประเทศไทยหรือมาเลเซีย ก็สามารถเอากองบินออกจากอู่ตะเภา อู่ตะเภาพิเศษยิ่งกว่านั้น เพราะนอกจากจะเป็นฐานทัพบินแล้ว ยังเป็นฐานทัพเรือด้วย เพราะฉะนั้น สิ่งที่ทักษิณและยิ่งลักษณ์ มอบให้กับอเมริกัน อเมริกันต้องการไหม ต้องการเป็นอย่างมาก นี่คือสิ่งที่ฟ้าประทานสำหรับอเมริกัน ผมถามท่านใหม่ ขณะที่ ขณะที่โอบามา ฮิลลารีคลินตัน เชฟรอน happy เหลือเกินกับสนามบินอู่ตะเภา ถ้าท่านเป็นประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน ท่าน happy ไหม ไม่ happy เพราะนั่นคือการเอา มีดเล่มเล็กๆมาจ่อคอหอยประเทศจีน และทำไมอเมริกันต้องการ เพราะวันนี้ศัตรูหมายเลขหนึ่งของอเมริกัน ไม่ใช่รัสเซียอีกต่อไป ไม่ใช่ อี ยู ไม่ใช่เกาหลีเหนือ แต่คือประเทศจีน เพราะฉะนั้นนี่คือสาเหตุว่าทำไมแมงถึงให้อูตะเภาไป ถ้าได้อูตะเภาเสร็จ ทักษิณยิ่งลักษณ์ทักษิณก็ปลอดภัย เพราะว่าถ้าอีกฝ่ายจะทำการปฏิวัติรัฐประหารเหมือน สิบเก้า กันยา ก็สามารถใช้ทหารอเมริกันเข้ามาเบรกได้ เพราะว่ากองทัพไทย คนที่กองทัพไทยเกรงใจที่สุด คือกองทัพอเมริกาและรัฐบาลอเมริกา ท่านที่มีอายุสูงหน่อย คงทราบว่ากองทัพไทยเกือบทั้งกองทัพ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็นบุคลากร ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยี ล้วนเป็นอภินันทนาการจากรัฐบาลอเมริกัน และกองทัพอเมริกัน เพราะฉะนั้นรัฐบาลยิ่งลักษณ์ทักษิณ มอบ อูตะเภาเพื่อดึงอเมริกันมาเป็นพวก แล้วก็ เอาไว้บล็อกการปฏิวัติรัฐประหารรัฐบาลของน้องสาวตัวเอง อันนั้น เป็นวิธีของเขา สิ่งที่ผมกำลังจะบอกก็คือ ถ้าอูตะเภามีอเมริกันเต็ม